สวัสดีวัยรุ่นภูธร ก็ 110i อีกคันหนึ่งนะครับ อาการ วูบวูบวาบวาบ <laughs> เดี๋ยวเรามาเช็คกันดีกว่าว่ามันเป็นที่อะไร มันเป็นที่อะไรกันแน่ <laughs> ทีนี้เราได้ลองสองอย่างนะครับ หัวเทียน ลองแล้ว ยังเหมือนเดิม ปลั๊กหัวเทียน ก็ยังเหมือนเดิม เบื้องต้นนะครับ ส่วนมากพวกนี้หัวเทียนกับปลั๊กหัวเทียนก็อย่ามองข้ามนะครับ แต่นี้ลองเปลี่ยนดูแล้วยังไม่หาย ทีนี้เรามาดูที่ ค่าที่ด็อกเตอร์กัน เราไปที่วินิจฉัยเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ไปที่ K-Line ไปที่ Honda แล้วก็มาที่ S Step 4 Step 5 ปุ๊บ เข้ามาดูความผิดปกติของรหัสนะครับ ไม่มีความผิดปกติใดๆ <laughs> ก็มาดูปุ๊บ ก็ปกติอุณหภูมิอะไรขึ้นหมด ทีนี้ที่สังเกตนะครับ เราต้องดูตัวนี้ ตำแหน่งองศาเรือนลิ้นเร่งอยู่ 00 ถูกต้องนะครับ แล้วเราบิดดู ไป 5 ไป 10 ไป 15 ไป 20 ปกตินะครับ ไป 25 30 35 40 ยังได้อยู่ 45 ยังได้อยู่ 50 ได้อยู่ 55 60 ได้อยู่นะครับ 61 62 3พอเกินจาก 62.5 นะครับ พอเกินจาก 62.5 63 ก็มันจะกลับลงมาเห็นไหม ตัวเลขกลับมาเหลือ 49 แล้ว เหลือ 7 เหลือ 6 เหลือ 5 เหลือ 7.5 นะครับ เหลือ 6.5 ทีนี้ช่วงท้ายที่มันเร่งสุดลากเกียร์สุดแล้ววูบ เพราะ องศาเรือนลิ้นเร่ง มันกลับมาบอกกล่องว่าตอนนี้องศาเปิดอยู่ที่ 6.5 เปิดอยู่ที่ 7 ทั้งที่เราเร่งจะหมดแล้วอากาศเข้าเต็มที่แล้ว แต่น้ำมันมันจ่ายแค่ ตอนที่ว่าเท่ากับ ลิ้นเร่งเปิดแค่ 6.5 แค่ 7 ทีนี้น้ำมันก็จะไม่พอ ไม่พอก็เลยวูบวูบวาบวาบ บิดสุดไม่ได้ ฉะนั้นเราทำยังไงเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยน TPS นะครับหรือ นะครับเซ็นเซอร์เรือนลิ้นเร่งกัน ปิดสวิตช์ปุ๊บ นี่ก่อนถอดก็อย่าลืมถอดปลั๊กน้ำบีบแล้วก็ถอด ปลั๊กเซ็นเซอร์มาก่อนอย่าลืมปิดสวิตช์กุญแจนะ แล้วก็ประแจตัวนี้ถ้าเป็นเดิมๆมันจะเป็น เขาเรียกประแจดาว เป็นตัว L ก็ได้หรือเป็นบล็อกแบบนี้ผมจะใช้มันถอดง่ายดี มันเหลี่ยมมันคม ทีนี้ถามว่า TPS ตัวนี้เราใส่แท้ไหม ไม่แท้นะครับเป็นของโรงงานเพราะว่าถ้าแท้มันจะติดมากับเรือนเลย รู้สึกว่าเกือบพันอ่ะ มันขายพร้อมเรือนถ้าแท้จริงๆนะ ก็บิดออกนิดนึงถอดออกมา ปึ๊บ นี่เราก็ลองใส่ตัวใหม่เข้าไปดู ก็จะมีโอริงหนึ่งตัว ใส่ลงล็อกปุ๊บแล้วก็ มาให้ตรงน็อตนะ ขันน็อตกลับไป ยังไม่ต้องให้แน่นก่อนก็ได้เดี๋ยวเราเสียบ ปลั๊กแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน นี่มันค้างอยู่ 1.5 นะเราก็ต้องขยับนิดนึง ขยับให้มันเป็น0ทีนี้เราขันน็อตเข้าไป ถ้ามีด็อกเตอร์ก็มาดูที่ด็อกเตอร์อีกทีนึงนะครับว่ามัน เป็น00ไหม องศาเปอร์เซ็นต์เรือนนิ่งเป็น00นะแต่ว่ายังไงต่อเราก็ลองบิดดูอีกทีนึง มาบิดเข้าไป7 10 20 30 40 50 60 70แล้วไป 71.5 ฉะนั้น ในเมื่อ TPS บิดได้สุดเราก็ลองขี่ดูว่ามันบิดได้สุดจริงไหมหลังจากเปลี่ยน TPS เดี๋ยวเรามาลองขี่ดูนะครับว่ามันขี่ได้หรือยัง <laughs> เดี๋ยวลองไปแฉงดูก่อน <laughs> ฝนตกพอดี ฝนตกพอดีนะครับ ทีนี้ดูอาการนะครับ TBS อ่ะหายแล้วแต่ อีกอย่างหนึ่งนะครับแรงดันปั๊มติ๊กอาจจะตกด้วยนะครับถ้าดีควรเปลี่ยนแรงดันปั๊มติ๊กด้วย <laughs> ขนตกเบียกมาแล้วก็ต้องเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็เก่งได้ครับ